เมื่อวานนะครับทองคำได้มีการพุ่งแตะจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์เลยนะ ขึ้นไปแตะ สามพันห้าร้อย เหรียญต่อออนซ์นะครับ เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจากการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้มีการโจมตีคุณเจอโรมพาเวลนะครับบอกว่าการที่คุณไม่ยอมลดดอกเบี้ยเนี่ยมันทำให้อเมริกาเนี่ยเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนาะซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะครับส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยมีการดีดขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ประมาณ สามพันห้าร้อย เลยนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยตกใจหรือว่าตลาดหุ้นเนี่ยตกใจกันอย่างมากเลยนะครับทำให้ดาวโจนส์เนี่ยหรือว่าหุ้นอเมริกาหรือว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยตกลงอย่างหนักเลยนะครับอย่างดาวโจนส์เนี่ยมีการตกลงไปประมาณ หกร้อย จุดเลยนะครับส่วน บี ที ซี ในตอนนี้นะครับพูดตามเนื้อผ้าเลยคือยังเล่นอยู่ในกรอบนะครับเป็นการตกลงมาชนแนวรับที่ผมเคยตีไว้ให้เนาะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับที่มีโอกาสจะรับได้ถ้าเกิดรับอยู่ปุ๊บเด้งนะครับพอเด้งขึ้นมาชนแนวต้าน ในตอนนี้เนี่ยต้องภาวนาให้ Bitcoin เบรกขึ้นไปยืนเหนือ เก้าหมื่นหนึ่งพัน สำหรับสายเชียร์ว่า Bitcoin จะขึ้นนะครับถ้าเกิดขึ้นไปยืนเหนือ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ได้โอเคมีโอกาสที่ผมจะ follow ไม้หรือว่าซื้อเพิ่มแล้วแต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เนาะก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบรอบเก่าๆคือขึ้นมาชน test ไม่ผ่านร่วงขึ้นมาชนไม่ผ่านร่วงนะครับก็ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาชนไม่ผ่านร่วงอีกมันจะกลายเป็นการเล่น sideway ในกรอบทันทีและมีโอกาสที่จะเลือกทางในอนาคตอีกทีนะครับก็ยังไงก็ตามนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็จับตามองดูให้ดีนะว่าจะเลือกทางไหนเนาะเพราะว่ามันสามารถเป็นได้ทั้งวิกฤตและโอกาสนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านจริงๆเนี่ยไอเนี่ยก็จะกลายเป็นวิกฤตได้เหมือนกันนะครับโอเคครับก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี Exchange เล่นนะครับสามารถสมัคร Exchange Bitget ผ่าน Cryptopop ได้เลยนะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับคุณจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมนะไม่ว่าจะเป็นการเทรด spot หรือว่า future เนี่ยตลอดชีวิตแน่นอนนะครับมากกว่าการที่คุณสมัครเล่นด้วยตัวเองหรือว่าเล่นกับ Exchange อื่นนะครับ